The Spook Battle ตอนสงครามอุบัติ บทที่ยี่สิบ จุดจบของศัตรู เมื่อเราตื่นขึ้นมาหมอผีก็อนุญาตให้ผมดื่มน้ำกับเลมชีสเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ผมคิดถูก เราจะออกเดินทางไปจัดการเวอร์มันเป็นอันดับแรกถึงนางจะไม่ได้กินเราแต่มีโอกาสที่ทิพย์จะรู้ เราอาจเดินเข้าไปติดกับได้ แต่ก็ต้องคว้าโอกาสนี้ไว้อยู่ดี อันตรายรอเราอยู่ก่อนที่จะถึงคฤหาสน์ลีดพวกแม่มดจะต้องแอบจับตาดูหอคอยจากลานข้างล่างแน่ถ้าได้ยินเสียงปล่อยสะพานพวกเขาจะโจมตีทันที เราต้องใช้อุโมงค์อีกครั้งแต่พวกเขาคงต้องใช้สระน้ำในนั้นแทนกระจกและจะรู้อยู่ดีว่าเราออกจากหอคอย พวกเขาอาจดักอยู่ในพงไม้ที่สุสานเก่าเพื่อซุ่มโจมตีเรา แต่ถึงจะเสี่ยงหมอผีก็ตั้งใจจะจัดการเวอร์มันซึ่งเป็นตัวการสร้างหายนะให้กับมณฑลให้ได้ เขาดึงหินลับมีดออกมาจากถุงเสียงกลิกดังขึ้นขณะที่เขาปลดมีดจากสลักไม้เท้าและเริ่มลับให้คม เอาละเจ้าหนุ่ม เขาพูดเสียงแหบแห้ง เราต้องสะกดเวอร์มันและจับนางไปไว้ในที่ที่นางไม่สามารถทำร้ายคนอื่นได้อีก ถ้ามีใครมาขวางทางเรา เขาหยุดพูดพร้อมกับใช้นิ้วทดสอบความคมของใบมีด หมอผีมองผมด้วยสายตาดุดันเหี้ยมเกรียม จากนั้นก็มองไปที่อลิส เจ้าคอยดูแลแจ็คอยู่ที่นี่ ข้าคิดว่าเจ้าคงแข็งแรงพอที่จะปล่อยสะพานลงตอนเจมพาชาวบ้านกลับมานะ ถ้าทอมทำได้ฉันก็ทำได้ เธอยิ้มยียวน ระหว่างนี้ฉันจะค้นดูว่าในหีบมีของที่พอจะช่วยแจ็คได้ไหม บรรยากาศในคุกใต้หอคอยเป็นไปในทางที่ดีขึ้น หมอผีทำงานได้ดีพวกวิญญาณยอมทิ้งกระดูกและจากไปอย่างสงบแล้ว ไม่มีวี่แววของลาเมียสองตนนั่นเลย ผมชูตะเกียงขึ้นทำให้เห็นซากสัตว์ที่ยังถูกล่ามโซ่อยู่ แต่ร่างของมันไม่มีเลือดหยดอีกต่อไปแล้ว เราเดินเข้าไปในอุโมงค์อย่างระแวดระวังจนถึงสระ ซึ่งยังมีซากพลายน้ำลอยอยู่ ผิวน้ำแลดูเหมือนกระจก ผมรู้สึกอีกครั้งว่ากำลังถูกจ้องมอง สิ่งเดียวที่เปลี่ยนไปคือกลิ่นเน่าซึ่งตอนนี้มันเหม็นยิ่งกว่าเก่า ทั้งหมอผีและผมใช้มือปิดปากและพยายามกลั้นหายใจไว้จนกระทั่งผ่านมันไปได้ สุดท้ายเราก็ต้องคลาน หมอผียังคงนำหน้าโดยบ่นพึมพำอยู่ในลำคอ มันคลานไปได้ยากแต่สุดท้ายเราก็ดันตัวเองเข้าไปในสุสานจนได้ ผมคลานออกมาขณะที่หมอผีกำลังปัดฝุ่นกับเศษดินออกจากเสื้อคลุม กระดูกกระเดี่ยวข้าไม่เหมาะกับเรื่องแบบนี้เลย เขาบ่น ออกไปสูดอากาศสดชื่นได้จะดีมาก พวกเขาล่ามแม่มดผีดิบเอาไว้ตรงนี้ ผมบอกหมอผีพลางชี้ไปยังขาชั้นเหล็กตรงมุมสุสาน นางชื่อแม็กกี้เคยเป็นหัวหน้าพวกมันคิน พวกโมฮิลทรมานนางเพื่อหาทางเข้าอุโมงค์ตอนนี้นางเป็นอิสระแล้ว นางแข็งแรงแค่ไหน หมอผีถาม ไม่เท่าแม่ชีชรามันคิดหรอกแต่ก็แข็งแรงพอที่จะออกจากหุบเขาแม่มดมาล่าเหยื่อได้ไกลหลายไมล์ ไม่ว่าสองสามวันต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น มีงานรอให้เราสะสางอีกหลายปีเลยทีเดียวกว่าเพนเดิลจะปกติสุขได้ หมอผีส่ายหน้าอย่างเหนื่อยล้า ผมดับเทียนและวางมันลงข้างตะเกียงที่อลิสทิ้งไว้ตอนเรามาที่นี่เมื่อครั้งก่อน เอาตะเกียงไปด้วยจนนมเผื่อไว้ หมอผีสั่ง เราอาจต้องเข้าไปค้นในห้องใต้ดินของคฤหาสน์ลีด ขณะที่เราเดินผ่านพุ่มไม้ในสุสานร้างไปอย่างระมัดระวังนั้น กลุ่มเมฆฝนก็รวมตัวกันเหนือศีรษะ ลมแรงพัดจากทางทิศตะวันตก เราเดินกันไปไม่ถึงสิบก้าวก็เห็นว่ามีแม่มดแอบซุ่มโจมตีอยู่จริงๆ มันมีอยู่สามตนแต่ตายหมดแล้ว ผืนหญ้าโดยรอบมีเลือดสาดกระจายกับศพแมลงวันตอม ผมไม่ได้เข้าไปใกล้เหมือนหมอผีแต่ถึงจะอยู่ห่างๆก็เห็นได้ชัดว่าเป็นฝีมือลาเมีย ดูเหมือนพวกนางจะเปิดทางให้เราอีกครั้ง หนึ่งชั่วโมงให้หลังเราก็ถึงคฤหาสน์ลีดผมไม่ได้อยากจะเข้าไปในบ้านนั้นสักเท่าไหร่ เพราะนอกจากจะมีทิปคอยข่มขวัญกับเวอร์มันที่กล่าวหาว่าผมเป็นฆาตกรแล้ว ยังมีร่างของหลวงพ่อสต็อกผู้น่าสงสาร นอนอยู่บนผ้าห่มพร้อมกับกริชปักอกอีก แต่มันก็จำเป็นต้องเข้าไป เรากำลังเดินเข้าสู่อันตรายอย่างไม่ต้องสงสัย ทั้งทิปและเวอร์มันอาจรอเราอยู่ ไหนจะยังพวกคนใช้กับแม่มดจากสามตระกูลนั่นอีกแต่เมื่อเราเข้าไปใกล้ขึ้น เราก็เห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติไปมาก ประตูหน้าคฤหาสน์เปิดปิดตามแรงลม เอาละเจ้านม หมอผีกล่าว ในเมื่อพวกเขาเปิดไว้ให้แล้วเราก็ไม่ควรขัดศรัทธา เราเดินเข้าไปทางประตูหน้า ขณะที่ผมกำลังจะปิดประตู หมอผีก็จับไหล่ผมและส่ายหน้า เราเดินกันเงียบๆพร้อมกับเงี่ยหูฟังอย่างระแวดระวัง หากไม่นับเสียงประตูกับเสียงลมหวีดหวิวข้างนอกแล้ว ในบ้านนับว่าเงียบสนิท หมอผีมองขึ้นไปบนบันได ปล่อยให้ประตูโดนลมตีอยู่อย่างนั้นแหละ หมอผีกระซิบที่ข้างหูผม การเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆอาจทำให้คนในบ้านรู้ตัว มันเงียบเกินข้าสงสัยว่าคนใช้จะหนีออกจากบ้านไปหมดแล้ว เราเริ่มค้นห้องข้างล่างกันเลยนะ ห้องอาหารว่างเปล่าเหมือนกับไม่มีใครใช้มาหลายวันแล้ว ในอ่างล้างจานมีจานที่ยังไม่ได้ล้าง ห้องทั้งห้องอบอวลไปด้วยกลิ่นอาหารเน่า แม้ว่าจะมีแสงยามเช้าทว่าคฤหาสน์ลีดกลับดูอึมครึม ในห้องเต็มไปด้วยมุมมืดซึ่งอาจมีบางอย่างแอบซุ่มอยู่ ผมเอาแต่นึกถึงทิพย์เจ้าปีศาจนั่นยังอยู่ในนี้หรือเปล่านะ ห้องสุดท้ายที่เราเข้าไปคือห้องทำงาน ทันทีที่เข้าไป กลิ่นแห่งความตายก็ปะทะเข้ากับจมูกของเรา มีศพนอนคว่ำหน้าอยู่ตรงชั้นหนังสือ จุดตะเกียงหมอผีสั่ง เข้าไปดูใกล้ๆศพนั้นคือโนเวล เสื้อเชิ้ตของเขาขาดลุ่งลิ่งและฉีกเกือบถึงหลัง เลือดแห้งกลางเป็นทางจากร่างของเขาไปยังประตูที่เปิดอยู่ รอบตัวของเขาเกลื่อนกลานไปด้วยหนังสือ หมอผีเงยหน้าขึ้นมองฉันที่หนังสือพวกนั้นหล่นลงมาก่อนจะก้มตัวลงพลิกร่างตุลาการขึ้น ดวงตาของโนเวลเบิกโพลง ใบหน้าบูดเบี้ยวด้วยความกลัว เหมือนจะเป็นฝีมือของทิพย์ หมอผีกล่าวพร้อมกับเงยหน้ามองฉันที่สูงที่สุด มันต้องอยู่บนนั้นและกระโจนลงมาบนไหล่ตอนเขาเดินอยู่ข้างล่าง เจ้าปีศาจนั่นอาจยังอยู่ในบ้าน เขาชี้ไปยังรอยเลือด เขาเปิดประตูไกลออกไปมีรอยเลือดทอดยาวลงบันได ก่อนจะหายไปในความมืด อาจารย์ของผมลงบันไดพร้อมกับจับไม้เท้าเตรียมพร้อม ขณะที่ผมถือตะเกียงตามไปติดๆเราเดินมาจนถึงทางเข้าห้องใต้ดินเล็กๆผนังทางขวามือมีชั้นไวน์ตั้งเรียงรายเป็นระเบียบ บนพื้นสะอาดเอี่ยมนั้นมีรอยเลือดเลาะเลื้อยไปยังมุมห้องที่ทิพย์กำลังนอนคว่ำหน้าอยู่ ตัวมันเล็กกว่าที่ผมเคยเจอตอนมันจ้องผมลงมาจากเพดาน ตัวของมันไม่ใหญ่ไปกว่าสุนัขขนาดกลาง ขาพับอยู่ใต้ลำตัวที่มีขนสีดำหนากับเลือดแห้งกรัง ทว่าถึงจะตัวเล็กแต่ผมก็รู้ว่ามันแข็งแรงอย่างไม่น่าเชื่อ หลวงพ่อสต็อกไม่สามารถสู้มันได้ โนเวลถูกมันฆ่าตาย ทั้งทั้งที่เหยื่อทั้งสองล้วนมีร่างกายแข็งแรง หมอผีขยับตัวเข้าไปใกล้ๆทิพย์อย่างระมัดระวัง ผมได้ยินเสียงกลิกเมื่อเขาปลดมีดจากสลักบนไม้เท้า เสียงนั้นทำให้ทิพย์เหยียดแขนกางกรงเล็บและผงกหัวขึ้น มันขยับตัวมาทางด้านซ้ายเพื่อประจันหน้ากับเรา หัวของมันทำให้ผมเสียวสันหลังวาบ มันลานเลื่อนสนิท ดวงตาของมันเย็นเยือกราวกับปลาตาย ปากเปิดอ้าเผยให้เห็นฟันบางคมกริบราวกับเข็ม วินาทีนั้นผมคิดว่าทิพย์จะกระโจนเข้าหาหมอผี แต่เอาเข้าจริง เจ้าปีศาจกลับร้องครางออกมาอย่างทุกข์ทรมาน เจ้ามาสายเกินไป ทิพย์กล่าว นายหญิงทิ้งข้าไปแล้ว นางปล่อยให้ข้าตายอยู่ที่นี่ ข้าเห็นเรื่องราวมากมาย มากมายเหลือเกินแต่ไม่เคยเห็นความตายของตัวเอง นั่นเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะเห็นได้ ใช่ หมอผีขยับมีดเตรียมพร้อม ความตายของเจ้าอยู่ในมือข้าแล้ว ทิพย์แค่หัวเราะอย่างขมขื่น ไม่หรอก มันกล่าว ข้ากำลังตายแม้แต่ตอนที่เจ้ากำลังพูดอยู่นี่แหละ นายหญิงไม่เคยบอกเลยว่าชีวิตของข้าสั้นแค่ไหน มันมีแค่เก้าอาทิตย์สั้นๆเท่านั้น ข้ามีเวลาเท่านั้นเอง ไม่ยุติธรรมเลยเก้าอาทิตย์จะเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตาย ตอนนี้ข้าหมดเรี่ยวแรงแม้แต่จะพยุงตัวขึ้นจากพื้นอันเย็นเฉียบนี้ ฉะนั้นออมแรงไว้เถอะตาเฒ่าเจ้าต้องเก็บแรงเอาไว้ เวลาที่มีค่าของเจ้าก็เหลืออยู่น้อยเหมือนกัน แต่เด็กที่ยืนอยู่ข้างๆเจ้าจะเป็นคนสานต่องานอันหายนะของเจ้าเอง ถ้าเขามีชีวิตรอดจนถึงคืนพรุ่งนี้นะ ตอนนี้เวอร์มันอยู่ที่ไหน หมอผีถาม ไปแล้วไปแล้วไปยังที่ที่เจ้าไม่มีวันเจอ เจ้าจะเจอนางก็ต่อเมื่อสายเกินไป ไม่นานนายหญิงจะปลุกซาตานผ่านประตูโลกมืดเข้ามายังโลกนี้ เขาจะทำตามคำสั่งของนางอยู่สองวัน หลังจากนั้นเขาจะมีทางเดินเป็นของตัวเองเจ้ารู้สิ่งที่นางทำใช่ไหม ซาตานจะตอบแทนสิ่งที่นางให้เขาอย่างไรบ้าง หมอผีถอนหายใจอย่างเหนื่อยล้าแต่ไม่เสียเวลาตอบผมเห็นเขากระชับไม้เท้าในมือเขากำลังเตรียมจะฆ่าเจ้าปีศาจ งานของซาตานคือความตายของเจ้าหนุ่มนี่เขาจะต้องตายเพราะเขาเป็นลูกของแม่เขา เขาเป็นลูกของศัตรูเรา ตอนอยู่ในแดนไกล นางเคยเป็นอมตะและใช้อำนาจมืดเหมือนนายหญิงข้า แต่นางเปลี่ยนใจ แม้หลายคนจะเตือนนางแล้วแต่นางก็ยังหันหาทางสว่าง นางจึงถูกมัดกับหินและทิ้งให้พระอาทิตย์แผดเผาจนกว่าจะตาย ตายด้วยสัญลักษณ์แห่งแสงสว่างที่นางปรารถนาไง แต่โชคร้ายที่มีคนมาช่วยนางไว้ เจ้าโง่นั่นช่วยปลดโซ่ให้นาง พ่อข้าไม่ใช่คนโง่นะ ผมแย้ง เขาเป็นคนดีมีเมตตาเลยทนเห็นแม่ทรมานไม่ได้ตาหาก ไม่ว่าใครพ่อก็ไม่ปล่อยให้ต้องทรมานอย่างนั้น เจ้าโชคดีที่เขาผ่านมาเจ้านม ไม่อย่างนั้นเจ้าคงไม่ได้เกิดมาใช้ชีวิตอันแสนสั้นและเปราะบางอย่างนี้ เจ้าคิดว่าแค่มีคนมาช่วยนางจะเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดอย่างนั้นเหรอ ยังอีกไกลนางทนทรมานอยู่นาน ไม่รู้ว่าจะหันไปทางไหนดียังสับสนระหว่างทางมืดกับทางสว่าง ความคุ้นเคยเก่าๆนะตายยาก อำนาจมืดจะดึงนางกลับไปอย่างช้าๆนางได้รับโอกาสเป็นครั้งที่สองให้ฆ่าคนที่ช่วยนางแต่นางอ้อนวอนปฏิเสธและหันเข้าสู่ทางสว่างมากขึ้นคนที่เข้าหาทางสว่างต้องต่อสู้กับความมืดในตัวเองสำหรับสิ่งที่นางตัดสินใจทำนางต้องลงโทษตัวเองอย่างโหดร้ายด้วยการยุติความเป็นอมตะของตัวเองแต่นั่นเป็นแค่ครึ่งเดียว นางเลือกจะมอบความสาวให้กับคนที่ช่วยชีวิตนาง นั่นเป็นส่วนที่ดีที่สุดแล้วในชีวิตที่น่าสงสารของนาง นางมอบกายให้กับมนุษย์ผู้ชายที่เป็นแค่กะลาสีเรือและเลือกที่จะมีลูกให้เขาเจ็ดคน ลูกเจ็ดคนที่รักเขาต่างหาก ผมร้องตอบ แม่มีความสุขแม่พอใจแล้ว ความสุขความสุขงั้นเหรอ เจ้าคิดว่าความสุขมันได้มาง่ายๆอย่างนั้นเชียวหรือ ลองนึกดูสิว่ามันจะเป็นอย่างไร สำหรับคนที่ครั้งหนึ่งเคยสูงส่งแต่ต้องมารับใช้มนุษย์ผู้ชายกับเชื้อสายของเขาต้องมาทนกลิ่นเหม็นเน่าในฟาร์มต้องนอนร่วมเตียงกับคนที่ร่างกายเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาต้องจัดการกับงานน่าเบื่อน่าเบื่อทุกวัน นางทรมานกับเรื่องพวกนี้แต่สุดท้ายความตายของเขาก็ปลดปล่อยนางสู่อิสระ มันช่วยยุติความทรมานที่นางสร้างขึ้น ตอนนี้นางถึงกลับไปบ้านเกิดไงล่ะ ไม่จริง ผมตอบโต้ มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยสักนิดเดียวแม่รักพ่อ รักเหรอ ทิพย์เยาะ ความรักเป็นภาพลวงตาที่ผูกมนุษย์ไว้กับชะตากรรม ตอนนี้แม่ของเจ้ายอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อทำลายภารกิจของนายหญิงข้า นางต้องการทำลายอำนาจมืดนางใช้เจ้าเป็นอาวุธฉะนั้นเจ้ามามีทางได้โตเป็นผู้ใหญ่แน่ เราจะมอบจุดจบให้เจ้า ใช่ หมอผีกล่าวพลางยกไม้เท้าขึ้น และตอนนี้ก็ได้เวลามอบจุดจบให้เจ้าเหมือนกัน เมตตาข้าด้วย ทิพย์วิงวอน ข้าต้องการเวลาอีกสักหน่อยให้ข้าตายอย่างสงบเถอะ แล้วเจ้าไม่เมตตากับโนเวลบ้างไหมล่ะ หมอผีถาม เจ้าให้สิ่งใดกับเขาข้าก็จะให้สิ่งนั้นกับเจ้าเหมือนกัน ผมเบือนหน้าหนีขณะที่หมอผีแทงมีดลงไป ทิพย์กรีดร้องสั้นๆ จากนั้นเสียงของมันก็เปลี่ยนเป็นเสียงหวีดร้องของหมู ตามมาด้วยเสียงฟืดฟ้าสั้นๆก่อนจะเงียบไปในที่สุด ผมเดินตามอาจารย์ขึ้นบันไดโดยไม่หันไปมองเจ้าปีศาจ เราต้องทิ้งศพของโนเวลไว้อย่างนี้ก่อน หมอผีส่ายหน้าอย่างเศร้าๆหลวงพ่อสต็อกคงยังอยู่ข้างบน บางทีเราอาจไม่ได้เบาะแสของมือปราบบาน สำหรับเวอร์มันจากที่เจ้าปีศาจพูดนางอาจอยู่ที่ไหนสักแห่งแต่เราไม่มีเวลาตามหาอย่างสเปะสปะ เรามีตระกูลแม่มดต้องจัดการ ฉะนั้นกลับไปที่หอคอยกันดีกว่าเจมส์น่าจะกลับมาพร้อมกับชาวบ้านที่ดาวแฮมแล้ว เรารับมือพวกแม่มดเพียงลำพังไม่ได้ เราจำเป็นต้องมีกองทัพเล็กๆและเตรียมตัวให้พร้อม เวลาเหลือน้อยลงทุกทีแล้ว หมอผีหยุดที่โต๊ะของโนเวล มันไม่ได้ล็อกเขาเริ่มค้นลิ้นชัก ไม่กี่อึดใจเขาก็ชูโซ่เงินของผมขึ้น เอาไปเจ้านม เขาโยนโซ่มาให้ผม อีกไม่นานเจ้าต้องได้ใช้มันแน่นอน เราออกจากคฤหาสน์ลีดและเดินฝ่าสายฝนที่กระหน่ำหนักไปยังหอคอยมันคิน สิ่งที่ทิพย์พูดหมุนวนอยู่ในหัวผม เราเดินเข้าไปในอุโมงค์ด้วยสภาพเปียกปอนเปื้อเปื้อนโดยไม่หยุดพัก จากนั้นขณะที่เราเตรียมขึ้นบันไดเวียนในหอคอย ผมก็หันไปถามหมอผีเพื่อขจัดบางเรื่องออกจากใจ คุณคิดว่าสิ่งที่ทิพย์พูดเป็นเรื่องจริงไหม ผมถาม หมายถึงเรื่องอะไรล่ะเจ้าหนุ่ม หมอผีถามห้วนๆ เจ้าปีศาจอยู่ด้านมืด นั่นทำให้ทุกอย่างที่มันพูดน่าสงสัย เจ้าก็รู้นี่ว่าพวกฝ่ายมืดมักจะหลอกลวงเราให้เขว มันบอกว่ามันกำลังตาย แต่ข้าจะแน่ใจได้อย่างไรว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง นั่นคือเหตุผลที่ข้าฆ่ามันทันที จริงอยู่ที่มันอาจดูโหดร้าย แต่นี่เป็นหน้าที่ของข้า ข้าไม่มีทางเลือก ผมหมายถึงเรื่องที่ว่าครั้งหนึ่งแม่เคยเป็นเหมือนเวอร์มัน เคยเป็นอมตะนะครับ พี่สาวของแม่เป็นลาเมีย ผมคิดว่าแม่ก็น่าจะเป็นแบบเดียวกัน เรื่องนั้นไม่ต้องสงสัยเลยเจ้าหนุ่ม แต่ความเป็นอมตะจะมีความหมายอะไร วันหนึ่งโลกนี้ก็ต้องแตกดับ แม้แต่ดวงดาวเองก็อาจหายไป ไม่หรอก ข้าไม่เชื่อว่าจะมีอะไรในโลกนี้ที่อยู่ค้ำฟ้าได้ และไม่ควรมีใครคาดหวังอย่างนั้นด้วย แต่ลาเมียมีชีวิตที่ยาวนานมาก พวกนางอาจดูแก่ชราในร่างมนุษย์ แต่จะดูสาวขึ้นเมื่อกลับสู่ร่างดุร้าย ตลอดชีวิตพวกนางอาจอยู่ในร่างมนุษย์ได้หลายครั้ง และแต่ละครั้งจะมีสภาพเป็นหญิงสาว สักวันเราอาจค้นพบความจริงเกี่ยวกับอมนุษย์ประเภทนี้ มันอาจเป็นภาพลวงตาหรือไม่ก็ได้ อย่างที่แม่ของเจ้าพูด คำตอบอยู่ในหีบเหล่านั้น วันหนึ่งถ้าทุกอย่างจบลงด้วยดี เจ้าอาจมีโอกาสค้นมันดู แล้วเรื่องที่ว่าซาตานจะผ่านประตูโลกมืดเข้ามายังโลกนี้ล่ะครับ ประตูที่ว่ามันคืออะไร มันเป็นประตูล่องหน เป็นจุดเปราะบางระหว่างโลกนี้ กับที่ที่ปีศาจอย่างซาตานอาศัยอยู่ แม่มดพยายามใช้มนต์ดำเปิดมันให้ซาตานผ่านเข้ามา เราต้องช่วยกันหยุดเรื่องนี้ เสียงของหมอผีดังก้องบันได เราต้องล้มพิธีเลมมาร์และหยุดพิธีกรรมนี้ให้ได้ แน่นอนว่าพูดง่ายกว่าทำ แต่ถ้าเราล้มเหลว แม่ของเจ้าก็เตรียมแผนสำรองเอาไว้แล้ว นั่นคือเหตุผลที่แม่ของเจ้าทิ้งห้องนั้นเอาไว้ให้ไง แต่ถ้าซาตานถูกสั่งให้มาตามล่าและฆ่าผม ผมจะมีเวลาไปที่นั่นเหรอครับ บ้านอยู่ไกลพอสมควร สิ่งที่หลุดเข้ามาในโลกนี้ต้องใช้เวลารวบรวมจิตและพลังอยู่สักพัก จำตอนที่เบนหมดเรี่ยวแรงอยู่ในเมืองบาทหลวงพักหนึ่งได้ไหม พอหลุดเข้ามาในโลกแล้ว มันจะอ่อนแอในตอนแรก จากนั้นเรี่ยวแรงจะค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ ข้าคิดว่าเจ้าตัวที่เรียกว่าซาตานนี่ก็คงเจอปัญหาเดียวกัน เจ้ายังพอมีเวลา แต่มากแค่ไหนนั้นบอกไม่ได้ ถ้าข้าสั่ง เจ้าต้องวิ่งกลับบ้านไปหลบในห้องนั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ผมยังติดใจเรื่องที่ทิพย์พูดอยู่อีกเรื่อง ผมสารภาพ มันบอกผมตอนที่เจอกันครั้งแรก มันบอกว่าแม่ผมร้องเพลงแพ้ แล้วผมก็อยู่ตรงกลาง มันหมายความว่ายังไงครับ เจ้าน่าจะคิดได้เองนะเจ้านม ในภาษาของแม่เจ้า คำว่าทากอสหมายถึงแพะ ส่วนออยหมายถึงเพลงหรือเรื่องราว ฉะนั้นเพลงแพะจึงหมายถึงทากอสออย ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าโศกนาฏกรรม การที่เจ้าอยู่ตรงกลาง ทิพย์หมายความว่าชีวิตเจ้าจะพบเรื่องเศร้า ซึ่งเป็นชีวิตที่สูญเปล่าและมุ่งสู่หายนะ แต่เราต้องมองมันในแง่ดีและตั้งสติให้มั่น การตัดสินใจในแต่ละวันจะกำหนดชีวิตของเราเอง ข้ายังไม่ยอมรับหรอกว่าทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้ว ไม่ว่าอำนาจมืดจะทรงพลังมากแค่ไหน เราต้องเชื่อว่าจะปราบมันได้ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง เงยหน้าขึ้นสิเจ้านม เจ้าเห็นอะไร เห็นบันไดที่ทอดไปบนหอคอย ใช่ บันได หลายขั้นเสียด้วย เรากำลังจะเดินขึ้นไปไม่ใช่เหรอ ถึงกระดูกของข้าจะล้า แต่เราก็ยังต้องเดินขึ้นไปทุกขั้น จนกว่าจะถึงชั้นบนและเห็นแสงสว่างที่รออยู่ นั่นแหละคือชีวิต ฉะนั้นเดิน ชีวิตเราต้องก้าวเดินต่อไป พูดจบหมอผีก็เดินขึ้นบันไดเวียน โดยมีผมตามมาติดๆเพื่อขึ้นไปยังแสงสว่างข้างบน